พุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงวัด วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และทาง Facebook Live ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของบุญนิวส์ประจำวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวสารดีๆกับทางบุญนิวส์ได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube ค่ะ Boon News Channel วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยค่ะ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom และถ่ายทอดสดผ่านช่อง จี บี เอ็น จากหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย ภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี ได้นำอาราธนาศีลห้าก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายยารักษาโรค กล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภายในงานคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารถวายแด่คณะสงฆ์ โดยภายในงานมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกทั้งภายในและต่างประเทศ ให้ความสนใจมาร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นะคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้สาธุชนไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัด ขณะที่พระภิกษุสงฆ์เองต้องปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด วิถีชีวิตใหม่ของชาวพุทธจึงทำบุญถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายได้นำแอปพลิเคชัน Zoom มาถ่ายทอดสด ให้สาธุชนได้ร่วมพิธีกรรมดังกล่าว ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการบรรพชาสามเณรยุวธรรมทายาทมัชฌิมธรรมทายาทรวมไปถึงโครงการบรรพชาอุปสมบทในระดับอุดมศึกษานะคะเป็นโครงการที่สร้างศาสนาทายาทคือผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นในทุกๆปีโดยทางวัดพระธรรมกายค่ะได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานและเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจจากคณะผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานมาเข้าร่วมโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาและบทฝึกต่างๆและวันนี้ค่ะ Boon News มีภาพบรรยากาศการสมัครบวชสามเณรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปติดตามได้ในช่วงของขยายข่าวบุญค่ะ
สำหรับผมแล้วนะครับ ความรู้ในพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหน่ายเลยครับ มันทำให้ผมเนี่ยได้รู้ในสิ่งที่ผมยังไม่รู้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่น มีแก้วน้ำที่มีพิษวางอยู่บนโต๊ะ ถ้าผมเนี่ยรู้ว่าแก้วน้ำนั้นน่ะมีพิษ แล้วผมเลือกที่จะไม่กินน้ำนั้น ผมก็ไม่ตายครับ แต่ถ้าผมเนี่ยไม่รู้ครับว่าแก้วน้ำน่ะมีพิษอยู่ และผมกินเข้าไป ถึงผมไม่รู้ยังไง แต่ผมก็กินเข้าไปแล้ว ยังไงผมก็ต้องตายครับ สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับความรู้ในพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าเรามีความรู้เนี่ยก็เปรียบเหมือนน้ำที่ใสนะครับ ทำให้เราเนี่ยมองเห็นปลาในน้ำได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้นะครับ มันก็เปรียบเหมือนน้ำที่ขุ่นครับ ที่เราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะครับ ผมจึงไม่เคยเบื่อหน่ายครับ ในการแสวงหาความรู้ในพระพุทธศาสนานะครับผม
นายบารมีนกรี คือหนึ่งในเยาวชนไทยผู้ได้โอกาส ที่พ่อแม่ผู้ปกครองพามาสมัครบวชสามเณรเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ที่ตั้งใจบวชในช่วงปิดภาคเรียน เพราะมองเห็นประโยชน์ที่บุตรชายอันเป็นที่รัก จะได้รับจากการฝึกฝนอบรมตนเองในการบวชสามเณรโครงการบรรพชาสามเณรยุวธรรมทายาท มัชฌิมธรรมทายาท และธรรมทายาทอุปสมบท ระดับอุดมศึกษา เพื่อปลูกฝังศีลธรรมอันดีให้งอกงามขึ้นภายในจิตใจ
ผมก็บวชมาทั้งหมดนะครับหกครั้งแล้วนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากบวชเนี่ย ผมเนี่ยอยากมาบวชเพื่อฝึกฝนอบรมตัวเองให้เป็นคนดีมีศีลธรรมครับ แล้วก็ผมเนี่ยตั้งใจมาเอาบุญครับ จะมาตั้งใจมานั่งสมาธิเพื่อให้เลยผมมีความจำที่แม่นขึ้น นอกจากที่ผมจะได้รับสมาธิแล้วนะครับ ผมก็ยังได้รับความรู้ทางพระพุทธศาสนาด้วยครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราบวชพระนะครับ เราจะได้บุญทั้งหมด หกสิบสี่ กัปครับผม แล้วพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาเนี่ยจะได้บุญไปด้วยทั้งหมด สามสิบสอง กัป แต่ถ้าเราบวชเป็นสามเณรนะครับ เราจะได้บุญไปทั้งหมด สามสิบสอง กัป และพ่อแม่ที่ให้กำเนิดพวกเรามาก็จะได้บุญทั้งหมด สิบหก กัปครับผม แล้วก็ยังได้รู้จัก ผิดชอบชั่วดีครับผม รู้ว่าอะไรผิด อะไรถูก อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำครับผม ผมน่ะสัมผัสได้นะครับว่า พ่อแม่ผมเนี่ยภาคภูมิใจที่ผมน่ะบวชแล้วมาเป็นคนดีครับ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีครับ แบบ ถ้าสมมุติว่าเรา ประพฤติตนเป็นคนดีนะครับ แล้วเราก็จะแบบทำดีไปเรื่อยๆ พ่อแม่ก็จะภาคภูมิใจครับผม ถ้าสมมุติว่าเราทำบวชแล้วเราทำตัวแย่ๆเนี่ย เราก็จะคิดได้ว่า เอ้ย พ่อแม่อุตส่าห์พาเรามาบวช แล้วเดี๋ยวพ่อแม่ก็ต้องกราบเราอีก มาเราก็น่าจะแบบ รู้สึกไม่ดีครับที่เราเป็นคนแบบไม่ดี เราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับให้เป็นคนดีให้ได้ครับผม เพื่อจะทำให้พ่อแม่เนี่ย ได้ชื่นชมนะครับว่าโอ้เนี่ยลูกเรามาบวชจะได้มีอะไรดีๆติดตัวกลับไป เราก็จะมีความสุขครับกับการได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ในทุกครั้งที่ผมบวช ท่านก็จะมาทำบุญกับผม ทุกครั้งที่ท่านมาทำบุญเนี่ยผมก็จะสัมผัสได้ว่าท่านเนี่ยมีความสุขที่ได้ทำบุญกับผม ภาพเหล่านั้นเนี่ยมันยังตาตึงในหัวใจของผมอยู่ ในวันที่ผมมาเขียนใบสมัครในวันนี้นะครับ ผมก็ คิดได้เลยว่านี่แหละเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เป็นตัวเลือกที่ผมภาคภูมิใจและไม่เคยเสียใจเลยครับ
ความสุขจากการได้มาบวชและความปลอดภัยในสังสารวัฏที่ส่งผ่านจากบุตรหลานอันเป็นที่รัก เป็นความสุขที่ผู้ปกครองทุกคนพึงอยากให้เกิดขึ้นกับบุตรหลาน จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานได้เข้ามาบวชเพื่อเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งยังได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้มีวินัย เคารพ อดทน ตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา อันจะเป็นเกราะป้องกันภัยทั้งหลาย คือความชั่วให้ห่างไกลจากบุตรหลานอันเป็นที่รักได้
ค่ะ ครอบครัวเราเข้าวัดตั้งแต่เล็กๆค่ะ แล้วก็น้องก็ทำกิจกรรมกับทางวัดมาเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าการเลี้ยงดูเป็นไปได้ง่าย เราก็เลยอยากจะให้ลูกได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น เมื่อน้องถึงเวลาที่น้องจะบวชได้ เราก็ส่งน้องเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ เอ่อ การทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ แล้วก็เรียนรู้วิธีปฏิบัติต่างๆของศาสนาพุทธของเราให้มากขึ้น เพื่อต้องการให้น้องเนี่ยได้สามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาตัวเอง เพิ่มศักยภาพของตัวเอง เมื่อที่เขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะได้มีหลักที่จะได้ใช้ตัดสินใจในวันต่อไปในวันข้างหน้าของเขาค่ะ น้องก็เหมือนเด็กทั่วไปนะคะ คือ เอ่อ ก็มีเล่นเกม มีติดหนังการ์ตูนนะคะ แต่เมื่อเขาได้เข้ามาเรียนรู้มาปฏิบัติ ตามแนวต่างๆที่พระอาจารย์ได้สอนตลอดโครงการเนี่ย หลังจากนั้นน้องก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้นในทุกทุกครั้งที่เขาบวช คือเริ่มแรกคือการนั่งสมาธิเป็นไปได้ง่ายและดีขึ้น การมีวินัยเรื่องการกินการนอน การทำความสะอาดร่างกายของเขาก็เป็นไปได้ดีขึ้น จนกระทั่งน้องโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงน้องเป็นวัยรุ่น คุณแม่เองก็ยังกังวลใจอยู่ว่า เอ่อ น้องจะสามารถที่จะ นำมาใช้ต่อได้อีกหรือไม่ เพราะว่าการเล่นเกมหรือเพื่อนฝูงต่างๆที่อยู่โรงเรียนเนี่ยก็คือเด็กส่วนใหญ่ก็ยังจะไม่อยู่ในแนวเดียวกัน แต่เมื่อ เอ่อ น้องได้เข้ามาบวชสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆได้อย่างมีขั้นตอน สามารถฝึกตัวเอง ฝึกแก้ปัญหา แล้วก็วางแผนการเรียนของตัวเองได้โดยที่พ่อแม่สามารถเบาใจกับน้องได้เลยว่าน้องมีความใจเย็นและมีสติมากขึ้น แทบทุกครั้งที่มีโครงการเราได้ส่งลูกเข้ามา เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าการได้ฝึกร่วมกันร่วมกันอยู่เป็นเด็กหลายๆคนเนี่ยทำให้ลูกเราได้มีประสบการณ์ต่างๆมากมาย จากเด็กคนนั้นเด็กคนนี้เพื่อนเพื่อนมีนิสัยแบบนั้นเพื่อนมีนิสัยแบบนี้ ลูกได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกออกจากโครงการไปแล้วเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านี้ที่ลูกได้เรียนรู้ในระหว่างการบวชเนี่ย ไปสู่โรงเรียนซึ่งลูกทั้งสองเรียนอยู่โรงเรียนประจำทำให้เขาสามารถเข้ากับเพื่อนๆได้ง่าย สามารถเข้าใจเพื่อนเพื่อนแบบนั้นเพื่อนแบบนี้ได้ โดยที่เขาปรับตัวเข้าแล้วไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาได้ฝึกทั้งความมีสติความใจเย็น ความอดทน ทั้งความมีวินัยไปด้วย ทำให้เราสามารถสบายใจได้เลยว่าเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย ลูกเราก็จะเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนอื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
โครงการอบรมธรรมทายาทเป็นโครงการที่มีผู้อบรมกันเป็นจำนวนมาก เพื่อมาศึกษาหาความรู้ทางพระพุทธศาสนา และฝึกฝนอบรมตนเอง ทำให้ผู้เข้าร่วมอบรม ต่างต้องเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กัน สมัครสมานสามัคคีกัน ทั้งยังสนับสนุนส่งเสริมความดีในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นศาสนทายาทที่แท้จริง
ในโครงการเองก็จะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงคอยให้การดูแลอบรมสั่งสอนคอยชี้นำแล้วก็ทางองค์การจะมีบทฝึกตามแบบแผนหลักความดีสากล ยู จี ไฟว์ ก็คือความสะอาดความสุภาพความเป็นระเบียบความตรงเวลาและก็รวมไปถึงสมาธิ และยังมีหลักธรรมคำสอนต่างๆที่เราจะได้สอนตัวผู้มาอบรมไปด้วยอีกด้วยครับ บทฝึกต่างๆนะครับที่เราได้ทำการฝึกอบรมผู้มาบวชนั้นเป็นไปเพื่อการปลูกฝังศีลธรรมให้กับตัวผู้มาอบรม เพื่อให้ตัวเขาเองถ้าหากยังบวชต่อก็เป็นอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไปคอยรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคอยเผยแผ่ให้กับชาวโลกต่อไป และถ้าหากสึกออกไปแล้วสามารถใช้ชีวิต ได้อย่างปลอดภัยในสังสารวัฏนี้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไป ยุคปัจจุบันนี้ผู้บวชก็น้อยลง ทางพระภิกษุเอง แม้กระทั่งพุทธศาสนิกชนที่เข้าวัดก็น้อยลง ทางวัดพระธรรมกาย จึงได้ รณรงค์ให้มีโครงการบวชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบวชสามเณรตั้งแต่ยุวะมัชฌิม จนกระทั่งอุดมศึกษา แม้กระ หรือกระทั่งบวชเข้าพรรษา ทุกโครงการนี้จะล้วนจัดขึ้นเพื่อให้เป็นการสร้างศาสนทายาทที่จะมาคอยรักษาคำสอน คอยมาสืบต่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เป็นการรักษาพระพุทธศาสนานี้ให้คงอยู่ต่อไป
การสร้างศาสนทายาทนับเป็นหน้าที่อันสำคัญของพุทธบริษัททั้งสี่ ที่ต้องร่วมแรงร่วมใจ ส่งเสริมให้เกิดขึ้นเพื่อสืบทอดและรักษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนดั่งครั้งย้อนยุคพุทธกาล
ไปดูกิจกรรมงานบุญดีๆของทางธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงวัดค่ะภายในงานคณะสงฆ์ได้นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้นำบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอาราธนาศีลห้าและนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรวาสนานินประดับแก้วและกัลยาณมิตรชนนการเครือจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมโดยกัลยาณมิตรอุบลสุภาพรกัลยาณมิตรทินลูกฟักเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชมีกัลยาณมิตรนงลักษณ์จูทินเป็นผู้นำกล่าวคำถวายแทนกัลยาณมิตรสมโพธกัลยาณมิตรแจ่วจูทินพร้อมด้วยกัลยาณมิตรอัมพรศรีวิรัตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนในช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงวัดซึ่งประธานทอดผ้าป่าคือกัลยาณมิตรละอองหนูยิ้มซ้ายและกัลยาณมิตรชนการเครือจันทร์ได้นำริ้วขบวนผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสำหรับพิธีบูชาข้าวพระทางธุดงคสถานนครธรรมได้จัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเพื่อเปิดโอกาสให้คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงได้มาสั่งสมบุญร่วมกันซึ่งกิจกรรมบุญตลอดทั้งวันได้สร้างความปลื้มปิติให้แก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับคณะกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตงและชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะได้ร่วมกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดทางช่อง จี บี เอ็น และระบบซูมค่ะ เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนคณะกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานำโดยกัลยาณมิตรธรรมพรประมวลโกศลยุทธพร้อมด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนได้ร่วมกิจกรรมงานบุญเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น และระบบซูมโดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมก่อนจะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในภาคบ่ายได้ร่วมชมพิธีประกอบสิริปทุมทิพย์ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดทางช่อง จี บี เอ็น และระบบซูมโดยสิริปทุมทิพย์จะได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ในวันคุ้มครองโลกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ค่ะ ไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะในการส่งเสริมศีลธรรมลงไปในใจเด็กและเยาวชนไทยกันบ้างค่ะโดยทางธุดงคสถานร้อยเอ็ดได้ร่วมกับโรงเรียนบ้านหัวนนตาลสหราชวิทยาสรรค์และโรงเรียนสหสามัคคีวิทยานะคะจัดโครงการอบรมศีลธรรมให้แก่เยาวชนค่ะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนที่ผ่านมาธุดงคสถานร้อยเอ็ดร่วมกับโรงเรียนบ้านหัวโนนตาลสหราชวิทยาสรรค์และโรงเรียนสหสามัคคีวิทยาได้จัดโครงการอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียนเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพลดละเลิกการเล่นเกมและสารเสพติดจัดขึ้นณธุดงคสถานร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยพระอาจารย์ได้สอนให้นักเรียนรู้จักการสวดมนต์นั่งสมาธิและความดีสากลห้าประการเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่าก่อนที่จะได้นำนักเรียนนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่งพร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆในโครงการอบรม นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของสารเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดตามกลุ่มวัยรุ่นและสถานศึกษาเพื่อเป็นการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมทั้งเร่งดำเนินการยุติสถานการณ์การแพร่ระบาดของสารเสพติดที่เป็นภัยและคุกคามเยาวชนป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในช่วงวัยเรียนตกเป็นเป้าหมายของการแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ค้ายาและสารเสพติดซึ่งแฝงตัวมาในรูปแบบต่างๆเป็นที่มาของการก่อเหตุอาชญากรรม ภายหลังจบโครงการอบรมน้องๆได้รับความรู้มากมายได้รับฟังธรรมะที่เป็นประโยชน์จากพระอาจารย์ได้รับฟังการบรรยายโทษภัยของสารเสพติดซึ่งเมื่อจบโครงการแล้วก็ตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์พร้อมห่างไกลจากสารเสพติดและอบายมุขต่างๆด้วยค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับ สอง จังหวัดสระบุรี อันดับ สาม จังหวัดเลย อันดับ สี่ จังหวัดอ่างทอง อันดับ ห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ หก จังหวัดสกลนคร อันดับ เจ็ด จังหวัดปทุมธานี อันดับ แปด จังหวัดมหาสารคาม อันดับ เก้า จังหวัดชลบุรี และอันดับ สิบ จังหวัดสิงห์บุรี ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง นครหลวง หนึ่ง อันดับ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สาม นครหลวง สิบเจ็ด อันดับ สี่ นครหลวง เจ็ด อันดับ ห้า นครหลวง หก อันดับ หก นครหลวง ห้า อันดับ เจ็ด นครหลวง สิบหก อันดับ แปด นครหลวง เก้า อันดับ เก้า นครหลวง สิบสอง และอันดับ สิบ นครหลวง สิบเอ็ด จากกิจกรรมงานบุญภายในประเทศนะคะ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างแดน ที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ติดตามได้ในช่วงของ World News กับคุณสุชาดาระยะอินค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีภาพกิจกรรมงานบุญดีๆที่เกิดขึ้น ที่วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และทาง Facebook Live ค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรรัตน์ กัลยาณมิตรพเยา เนตรไทย ส่วนพิธีถวายสุคันธมาลา ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวรวงศ์ ด้านกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์เนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา เป็นประธานในพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์เยสุวรรณและกัลยาณมิตรปานทิพย์โพทอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ พระมหาประภาสประภาโส ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งแจ้งข่าวสารงานบุญที่ทางวัดจะได้จัดในโอกาสต่อไป เช่นเดียวกับที่วัดพุทธไฮบรอนประเทศเยอรมนีก็ได้จัดพิธีงานบุญบูชาข้าวพระ โดยร่วมพิธีผ่านการถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายผ่านระบบซูมค่ะ โดยพิธีกรรมเริ่มในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นประเทศเยอรมนี ซึ่งพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดทางช่อง จี บี เอ็น หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้นำสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัดเช้า พร้อมทั้งได้ร่วมประกอบพิธี ประกอบสิริปทุมทิพย์ และร่วมประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรชูขวัญคเนเล กัลยาณมิตรเยี่ยมสืบสรรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรหนึ่งฤทัยครูเกอร์ กัลยาณมิตรสุมนรัตน์เรนซ่า เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรวารี วงศรีนวล กัลยาณมิตรสุวรรณา มุสซาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรนาลินี ชนิดดอก กัลยาณมิตรสังวาน ไวเดอร์มัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญสื่อธรรมะ โดยมีกัลยาณมิตรทองใส อันรัตโค กัลยาณมิตรพัชรีพร วิเศษสมบัติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญผ้าป่าสามัคคี โดยมีกัลยาณมิตรชูขวัญ คเนเล กัลยาณมิตรวันนานายโอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโภชนียคถา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพทางกาย สุขภาพใจ ด้วยการหมั่นสวดมนต์และปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างนี้ให้ได้ทุกวัน ทำด้วยใจใสๆค่ะ แล้วเราจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ไปได้ และช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับรายการซูมมุ่งสู่ ห้า ล้านซูมนะคะ ในวันนี้ Boon News มีผังรายการที่น่าสนใจ มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อที่เราจะได้ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมไปพร้อมๆกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีห้องสำนักกัลยาณมิตรสากลโดยนครหลวง สิบเอ็ด พบกับรายการบ้านกัลยาณมิตรออนไลน์ในหัวข้อบุญที่เราตั้งใจสร้าง โดยพระธนพลโชติยาโน รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เอ็น สิบเอ็ด อี สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เก้า สาม Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สี่ หรือทาง DMC ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช พี โอ สแลช สี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ภาคใต้จังหวัดสงขลา พิธีบูชามหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เก้าสิบสาม สแลช หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช เก้าสาม สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีห้องสำนักพระปริยัติธรรม โครงการหน่อแก้วปริยัติธรรม ซูมเดียวที่จะทำให้กระจ่างว่าทำไมต้องบวช รับชมได้ที่ Meeting ไอ ดี เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สาม หก สาม ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกา เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ พี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง Meeting ไอ ดี เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หนึ่ง แปด หก สาม Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช หนึ่ง ไอ เอส ที ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นทั้งภายในและต่างประเทศค่ะ และก่อนจากกันช่วงนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ หก ล้านซูมในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ถ่ายทอดภาพจากพระมหาธรรมกายเจดีย์ติดตามรับชมได้นะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ ยังคงต้องเน้นย้ำมาถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube ค่ะ Boon News Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลนะคะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปัญญาวะทะเนนะไสโย ปัญญานั่นแหละประเสริฐกว่าทรัพย์สำหรับในวันนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ